One piece bounty rush。
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi Channel นะครับผมก็เป็นตัวละครคุซันกันอีกครั้งหนึงนะผมแต่รอบนี้นะฮะผมลองเปลี่ยนเซตเหรียญใหม่ดูบ้างนะผมก็เป็นเซตเหรียญที่เพิ่งมาล่าสุดเลยนะผมก็คือบาโทนั่นเองนะฮะเออเซตเหรียญนี้มันดียังไงนะผมส่วนใหญ่จะโฟกัสไปที่ skill สองเป็นหลักเลยนะผมถ้าเกิดว่าเซตเหรียญก่อนหน้านี้จะเป็นสามไคดงไคโดอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนใหญ่เซตเหรียญเนี่ยจะโฟกัสไปที่ skill หนึ่งนะผมแต่ว่ามาเซตเหรียญนี้นะฮะบอกได้เลยว่ามันจะโฟกัสไปที่ skill สองเป็นส่วนใหญ่นะผมก็คือตัวละครไหนถ้าเกิดต้องการเพิ่ม skill สองนะฮะให้มาที่เซตนี้ได้เลยนะผมแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะว่ามันจะเหมาะกับสายโล่เท่านั้นเลยนะฮะมาดูก่อนนะครับผมว่า tag ที่จะได้จะมีอะไรบ้างนะผมก็จะมีประมาณห้า tag เลยนะผมมี tag กลุ่มหมวกฟางด้วยนะผมก็คือเป็นลด damage นั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าเราอยู่ในธงคนเดียวนะฮะก็คือบอกว่าตอบโจทย์กับสายโล่แน่นอนนะผมแต่นี่คือจะเป็นธงใครก็ได้นะผมขอแค่อยู่ในธงคนเดียวนั่นเองนะฮะและที่เหลือก็จะเป็นพวกย่น cooldown skill ดึงธงไวนะผม skill หนึ่ง skill สองคือมีครบให้หมดนะฮะ skill dodge ก็มีนะผมส่วนเทส่วนตัวของแต่ละเหรียญนะฮะถ้าเกิดว่าอยู่ในธงตัวเองนะผมมีการย่น cooldown skill สองเนี่ยสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะผมแปลว่าถ้าเกิดว่าใส่ครบสามเหรียญเนี่ยย่น cooldown skill สองเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมเพียงแค่ยืนอยู่ในธงตัวเองเฉยๆเท่านั้นเลยนะฮะส่วนของเหรียญที่สองนะผมเป็นเหรียญใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราโจมตีศัตรูที่กำลังดึงธงเราอยู่นะผมจะมีการย่น cooldown skill สองเนี่ยสองเปอร์เซ็นต์ต่อฮิตเลยนะผมแปลว่าตัวละครไหนทะลึ่งมาดึงธงแต่ไม่สนคนยืนนะฮะเราสามารถตีเขาได้ในธงเนี่ย skill สองเราก็จะย่นไวขึ้นนั่นเองนะฮะส่วนสุดท้ายนะผมเป็นเหรียญอีเวนต์เหมือนกันนะผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราตุยไปนะผมก็จะมีการย่น cooldown skill สองอีก หกเปอร์เซ็นต์เลยนะผมสมมติว่าเราไม่ได้ไปบวกกับเพื่อนนะฮะเพื่อนเราเป็นสายวิ่งใช่ไหมฮะวิ่งเข้าไปบวกดึงธงได้แล้วจากเราไปอย่างเงี้ยฮะเราก็จะย่น cooldown skill สองเนี่ยหกเปอร์เซ็นต์เลยนะผมก็จะทำให้ skill สองเนี่ยใช้ได้ถี่มากขึ้นเราสามารถกาง ice wall ได้อย่างไวเลยนะผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับตัวละครที่พึ่ง cooldown skill สองมากเลยนะฮะสำหรับเซตเหรียญเซตนี้นั่นเองนะฮะส่วนออฟที่ใช้นะผมก็จะเป็น Attack เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผม Defense เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมแล้วก็ เอช พี เนี่ยประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะส่วนทางด้านของ support นะผมผมจะใช้เป็น sup เขียวโซออนหก tag นะผม sup อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะผมเกือบจะตันแล้วนะผมขาดแค่ฮูฮูตัวเดียวนั่นเองนะฮะ tag ที่ได้นะผมจะมี Attacker โซออนกับตัน New World นะผมแล้วก็ร้อยศูนย์นะฮะส่วนสุดท้ายก็จะเป็น Fishman นั่นเองนะผมได้หก tag พอดีเป๊ะเลยนะผมโอเคผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะผมว่าตัวละครคุซันใน meta นี้นะครับผมกับเซตเหรียญใหม่ล่าสุดเนี่ยจะทำออกมาได้เป็นยังไงบ้างนะผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมมาอยู่เกมแรกนะผมกับด่านบาลาติเอสเตทนั่นเองนะเราก็ทำหน้าที่สายโล่ทั่วไปก่อนนะผมก็คือเติมเกจนั่นเองนะดึงธงแรกแล้วเติมเกจนะผมแล้วก็รอดูว่าเพื่อนเราดึงกลางได้ไหมถ้าไปกลางได้ก็ไปนะผมเพื่อนเหมือนจะดึงไม่ได้นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมถ้าดึงไม่ได้เดี๋ยวเขาไปเอาคืนก็ได้นะผมก็เติมเกจไปก่อนครับเหมือนจะมีคนมาบุกก็เปิดก่อนได้ปูดเดี๋ยวผมเอาหายดิอย่าให้มันติดสถานะใส่เราได้นะผมเดี๋ยวเราลำบากเอาได้ธงกลางปุ๊บก็กด skill สองไปเลยนะผมไม่ต้องกักนะฮะเพราะว่า skill สองของเราเนี่ยพื้นที่เนี่ยมันมีการเติมเกจให้เราได้ด้วยนะผมแล้ว skill เราดี cooldown ไว้อยู่แล้วนะผมกับเส้นเหรียญใหม่ของเรานะฮะเพียงแค่ยืนแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ได้แล้วนะผมหรือว่ามีใครตุยไปจากทีมเราเนี่ยก็ได้แล้วนะฮะเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาแล้วนะผมเนี่ย skill สองเรา cooldown อย่างไวนะผมแล้วเกจเกือบเต็มแล้วด้วยนะผมเพิ่งเข้ามาก็เกจจะเต็มอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า skill สองเราสามารถใช้เติมเกจได้นะผมแต่ว่ามันจะเติมไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ไงโอ้โหบินข้ามฟากไปเลยนะฮะเหมือนข้างล่างจะมีประเด็นเดี๋ยวเราลงไปช่วยก่อนแล้วกันนะผมอย่างเยอะอย่างนัวกด skill สองไปเลยเนี่ยไม่ต้องเกรงใจใครไงแล้วเพราะว่า ICE WALL เรามาเรื่อยๆอยู่แล้วยังไงล่ะ cooldown มาไวเราก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกัก skill อะไรทั้งสิ้นนะฮะเหมือนไอ้คุซันตอนนั้นมันวิ่งขึ้นข้างบนว่ะเดี๋ยวเราต้องไปแล้วเราต้องกระจายตัวนะผมเพราะว่าเพื่อนเราอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะธงกลางเกตเราเยอะแล้วนะฮะถ้าไม่มีสายวิ่งน่าจะดึงไม่ทันหรอกโอเคสวยมากเพื่อนใช้มาไม่ให้ไปครับผมเจอ ICE WALL ไปหนึ่งรอบเอาตายไปแล้วว่าโอ้โหไม่ได้เก็บงานเลยนะผมไอ้นี่ไม่ทันนะผมว่าจะมาเก็บงานนะฮะแต่ว่าเขาได้เลือดสู้ทันนะผมไม่เป็นไรฮะให้เพื่อนเล่นไปแล้วกันฮะเรากระจายตัวก่อนนะผมเหมือนมีคนมาเนียนอะไรกันครับเอาติดสถานะยังไงล่ะไม่ยอมไม่ดูเลยไม่ดูเลยว่าผมมาแล้วนะผมหลบหลังกำแพงแป๊บหนึ่งฮะเขาจะได้กระซวกเราไม่ได้นะผมพอเขาไม่เห็นแล้วก็โดดซีเผลอไงเราแล้วก็เข้าเข้าเหมือนเดิมฮะหลบหลังกำแพงต่อครับผมเขาจะได้ติดรอยข่วนเราไม่ได้แล้วเราก็นัวต่อเรื่องเรื่อยๆเลยนะผมเนี่ยตีไปตีฟรีอีสปอร์ตไปเรื่อยๆผมอ่าก่อนก่อนจะแตกก็แตกก่อนแล้วยังไงเรากลัวกำแพงจะแตกก็แตกไปแล้วไงฝั่งตรงข้ามนะฮะแยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายไปเติบโตเพื่อนเราไหวไหมเพื่อนโอ้โหไม่น่าไหวแล้วมันดึงธงแบบนี้เลยมันเป็นใครโอ้เป็นคุซันสายวิ่งซัดด้วยเจอ ice ball เป็นเอามันล้มไปก่อนนะผมแล้วมากันอย่างเยอะกลาง ice wall ไปเลยแล้วกันนะผมไม่ให้มาดึงธงง่ายๆหรอกนะมีใครมากันอีกไหมเนี่ยนอกจากเราไม่เป็นไรผมเรายืนกันไปก่อนนะฮะแต่ถ้าเพื่อนมากันแล้วเราต้องหนีนะผมคือโอ้โหเพื่อนมาแล้วไงเวรจริงๆเราต้องกระจายตัวกันนะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นธงหน้าบ้านให้แล้วกันคุซันมันเนียนมันจะเป็นสายวิ่งให้ได้เลยสินะกระเด็นไปก่อนเลยนี่ไงเจอ ice ball ไปหนึ่งทีแล้วก็เตรียมวางกำแพงนะผมอย่าให้เขาเข้ามายุ่งนะ กลาง ice wall อีกรอบหนึ่งนะฮะนี่ไงหนีไปแล้วผมตามฮะไม่ให้ไปดึงหรอกนายเป็นสายโลกก็อยู่ส่วนโลกไปจะเอามีคนแตกเฉยเลยโดนพื้นน้ำแข็งแตกไปหนึ่งตัวนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆหายหายได้แล้วเออโอ้โหคุซันเราอย่างเยอะตอนนี้คืออย่างชิลเลยนะครับผมกันยังไงก็ทันนะข้างล่างมีประเด็นเราตามครับผมตามติดชีวิตวัยรุ่นฮะแล้วก็ ice ball เอามันตายก่อนนะผมบ้าเอ้ยไม่ทันสนุกด้วยเลยนะผมก็จบไปที่แล้วเกมแรกนะฮะก็แค่เดินโซนธงทั้งเกมเลยนะผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ
とんでもねえ攻撃食らわせやがって。
โอเคครับผมมาอยู่เกมที่สองกันบ้างนะฮะกับด่านอาลองพักนะครับผมเดี๋ยวรอบนี้นะผมผมจะไปธงสองก่อนนะครับผมเพราะว่าเรามีคนดึงธงแรกอยู่แล้วเป็นน้องงูนะผมแล้วก็มาโซนธงนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราดึงธงนู้นได้เราก็โดดไปหาเพื่อนเลยนะผมธง บี นะฮะเหมือนจะได้ไหมไม่รู้ว่าได้ไหมเอ้ยโรเจอร์เหมือนจะได้ว่ะนายเออเราเชื่อมั่นในโรเจอร์แล้วเราก็โดดไป support โดดโดดไปหาเลยเอาไซสวัสดีฮะสวัสดีไซแล้วก็กาง ice wall ไปหนึ่งทีมาเลยครับผมโอ้โหหนึ่งตีเข้านั่นมันหลักหน่วยหรือเปล่าอะไรกันครับเนี่ยตีไม่เข้าเลยนะฮะเราก็โซนแล้วก็เติมเกจเรื่อยๆเลยนะผมโรเจอร์นายทำหน้าที่ได้ดีมากฮะเชิญไปดึงธงอื่นได้เลยครับผมธงนี้เดี๋ยวผมเล่นเองมาดี knockback รัวๆเพื่อขัดศัตรูไว้เฉยนะผมสร้างความแบบน่ารำคาญเท่านั้นเลยนะฮะแล้วก็ skill หนึ่งอุ้ยมันใจตรงกันว่ะไอ้นี่มันสำนักเดียวกับเราด้วยว่ะปะโถเอ้ย skill หนึ่งหลบ damage นะฮะไม่เป็นไรฮะเราได้เปรียบเราอยู่ในธงตัวเองครับผมกลาง ice wall ไปอีกรอบหนึ่งครับผมกว่ามันจะตีได้ผมน่าจะเสียเวลาพอสมควรเลยนะฮะมาดิมาดิ knockback เน้น knockback รัวๆครับผมเรียบร้อยเพื่อนสวยมากสวยมากช่วยกันช่วยกันกระทืบอืม ice wall ยัดหน้าไปอีกทีหนึ่งครับผมดึงไปเลยฮะตรงนั้น ดึงไปเลยฮะมาเดี๋ยวผมช่วยโซน Shanks knockback อีกสักรอบโอ้ยบ้าเฮ้ยมันใช้ท่าอมตะอ่ะไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรครับเพื่อนเราดึงได้แล้วนะผมน้องงูน้องงูไปธงที่บินได้ด้วยกับนายเออให้ผมเล่นเองก็ได้โอ้โหผมไปตรงนั้นก็ได้ฮะไม่มีทางเลือกว่ะต้องแยกย้ายคนละธงอุ้ยมันมันส่งผมกลับมาครับผมไม่ได้ตั้งใจจะกลับมาฮะบ้าจริงไม่ทันนะเนี่ยไม่ทันไม่เป็นไรครับเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ดิเออเรียบร้อยขอเติมเลือดหน่อยละกันแล้วก็เตรียมวาง ice wall เลยครับผม ice wall สวยๆไม่เป็นไรครับเดี๋ยว cooldown เรามาแน่นอนครับแป๊บเดียวฮะนี่ cooldown เราไวอยู่แล้วไงเส้นเหรียญใหม่ของเรานั่นเองนะผมอะไรกันอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคาน์เตอร์นี่ว่ามันตั้งเคาน์เตอร์นี่ว่าต้องระวังนิดนึงต้องระวังนิดนึง ใส่ใส่มันเคาน์เตอร์ได้นะผมล็อกเป้าขอเติมเลือดหน่อยละกันไม่รู้โดนใครแต่ว่าตอนนี้โรเจอร์มันชาร์จเต็มหน้าใครก็ได้โอ้โหดีนะล้มก่อนไม่งั้นเดี๋ยวหายเลยชิบหายแล้วเลือด low เลือด low จะจัด skill สองมาอย่างไวหลบหลังกำแพงสิฮะตีเติมเลือดครับตีเติมเลือดขอใครก็ได้ครับขอตีให้โดนครับเราจะได้เติมเลือดก่อนครับแล้วก็ skill หนึ่งยัดไปอีกทีหนึ่งเออเรียบร้อยเอาติดแข็งติดแข็งตามไปเก็บงานด่วนๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆโรเจอร์ใจเย็นอย่ามาตีผมตีเด้งเลือดกันครับเออเอาเราติด boost แบบนี้เลือดเต็มแบบนี้ก็สวยดิโรเจอร์จะเล่นกันใช่เฮ้ยโอ้โหสองตีเข้าแค่สองได้เลยเพื่อนให้ตีทั้งวันยังได้เลยแล้วก็ ice wall เออเป็นหินเป็นน้ำแข็งสักทีเอ้ยยังไม่เป็นอีกเหรอเดือดมันยังเยอะอยู่นะผมเข้าธงฮะเข้าเออเรียบร้อยโดนหลอกล่อหลอกหลอกล่อราชาอย่างนั้นเหรอลงไปกองพื้นเลยทีเดียวนะผมตรงนู้นโอ้โหเพื่อนเราแตกว่ะไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็น่าจะทันเอ้ยธงธงกลางธงกลางเพื่อนธงกลางกันไว้ก่อนเดี๋ยวผมสกัดตัวนี้ไว้เออแล้วก็เก็บงานอย่าให้มันดึง ซาโบแล้วไงฮะเรียบร้อยครับผมจบไปเรียบร้อยผมสำหรับเกมที่สองนะผมแต้มเป็นหมื่นเลยนะผมตานี้นะฮะ
もう片付いた。
โอเคครับผมเกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับด่านชาบอนดี้ตอนเช้านะผมด่านที่แบบโคตรจะน่ารำคาญเลยนะผมแล้วเราเป็นสายโลกคนเดียวนะฮะก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะผมก็ต้องพึ่งเพื่อนเยอะหน่อยนะผมเพราะเราโยกธงไม่ทันจริงๆนะผมด่านนี้มันค่อนข้างที่จะสายวิ่งอ่ะน่าจะได้เปรียบมากกว่าสายโล่นะผมสำหรับด่านนี้นะผมแล้วเรารอเลยมีคนจะลงมาก็กด skill หนึ่งดักเออไม่ทันมีไฟก็แตกซะเลยโอ้โหประมาทไงโอ้บอกแล้วเราดู minimap ตลอดเวลานะฮะมาทีเผลออย่างเงี้ยก็เสร็จผมนะผมลงมาตัวเปล่าไม่มีฮาคิก่อนนี้ก็เรียบร้อยฮะธงนี้น่าจะเต็มแล้วเราขึ้นกลางเลยแล้วกันนะผมไปโซนกลางก่อนดีกว่านะผมเป็นจุดยุทธศาสตร์ไงเพื่อนเราเกิดมาน่าจะกันธงแรกได้อยู่แล้วแล้วก็เปิดก่อนเลยเอา last shot ไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมแล้วก็เติมเกจนะผมมันควรจะขึ้นมาเต็มเลยนะฮะคูซันก็ขึ้นมาปะนะคูซันเมื่อกี้คือซาโบเมื่อกี้สินะนี่ไอ้กลาง ice wall ไปก่อนนะผมแต่ว่าซาโบมันมีไฟนะผมแย่แล้วอันนี้อาจจะลำบากแล้วชิบหายแล้วเป็น cooldown ย่น cooldown skill หนึ่งผมด้วยนะผมแล้วติดน้ำแข็งกัดไอ้นี่มันใช้สูตรไอ้นี่มันใช้สูตรเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบต้องรีบแล้วต้องรีบทำลายกำแพงด่วนๆกำแพงกำแพงกำแพงไม่หายชิบหายโอเคเรียบร้อยกระเด็นลงไปข้างล่างทั้งสองตัวเลยพอดีเลยนะผม skill หนึ่งมันหลายฮิตใหญ่แล้วมันโดนพอดีฮิตสุดท้ายแล้วมัน knockback ซาโบบิวไปเลยนะฮะก็ถือว่าเสียเวลาพอสมควรสำหรับฝั่งตรงข้ามผมขึ้นมาฮาคิน่าจะหมดแล้วนะฮะแต่ว่าคุซันไม่เข็ดไม่หลาบไงหมาโอ๊ยต่างคนต่าง ice wall วะต้องรีบทำลาย ice wall ฝั่งตรงข้ามก่อนฮะเราใกล้ติด boost เราด้วยเราน่าจะได้เปรียบเรา boost ติดอืมเอามาตาหลบนี่ไงแตกไปอีกหนึ่งนะผมมันจะเกิดเป็นซาโบอีกรอบปะเนี่ยอย่ากดโกรธผมเลยนะฮะผมแค่ทำตามหน้าที่ของผมนั่นเองแต่ตอนนี้ธงเราเหลือธงเดียวนะผมเราต้องยื้อไว้นะครับผมเพราะว่าถ้าเสียธงนี้ไปน่าจะลำบากแน่ๆครับผมให้เพื่อนไปดึงธงอื่นๆก่อนนะผมเราแค่กันธงนี้ให้ได้แล้วธงสองเหมือนจะได้หรือเปล่าต้องช่วยไหมฮะเบอร์เจ็ดจัดการให้เลยแล้วก็กางน้ำแข็งนะผมแล้วก็ตีเฮ้ยหิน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 ยักษ์หินยักษ์แต่ว่าซาโบอุ้ยโดน knockback นะผมต้องเก็บซาโบก่อนเดี๋ยวมันน่ารำคาญเวแล้วมันขึ้นไปข้างบนแล้วชิบหายแล้วเลือดเราอยู่แค่นั้นนะนะไปนะผมต้องตามไปกันธงบนก่อนนะฮะถ้าเราเสียธงบนไปนี่จะเพิ่มแรงกดดันให้เพื่อนมหาศาลเลยนะผมเดี๋ยวมันมาอีกตัวแย่ละอุ้ยแย่แล้วโอ้โหเวแล้วไงกูไม่น่ารีบเลยมัวแต่กังวลซาโบอีกตัวหนึ่งนะผมมันดันเคาน์เตอร์ติดซัดได้ทำลายกำแพงกันด่วนกำแพงยังไม่หายโอ้โหเราเสียเสียม้าเลยไม่เป็นไรครับแล้วเราค่อยเอาคืนฮะเราเพื่อเราดึงธงได้พอดีอย่างนี้ก็สวยเลยมันเสียเวลามาเล่นกับเราสองตัวนะผมจัดการซาโบตัวนี้ให้ได้ด่วนๆมันเลื่อนเหลือนิดเดียวเออโดนถีบไปนะผมแล้วก็ดึงธงฮะคุซันต้องดึงได้นะผมแล้วก็น่าจะได้นะผมเพราะว่าเขาลงไปข้างล่างเขาไม่สนใจเราฝั่งตรงข้ามไม่มีสายโล่นะผมเพิ่งเกิดไงสายโล่เขาเพิ่งเกิดนะฮะแล้วก็เติมเกจไปก่อนเลยนะผมเหมือนจะมีคนขึ้นมาปะนะเป็นซาโบอีกหนึ่งตัวเอาลงไปข้างล่างซะแล้วนะครับผมนึกว่าจะขึ้นมาบวกธงนี้นะฮะสงสัยขี้เกียจเล่นกับคุซันเหลือแค่สิบวิแล้วก็ลงมาทักทายสักหน่อยแล้วกันแล้วก็กาง ice wall อีกสักรอบหนึ่งนะผมนี่เรียบร้อยน่าจะดึงธงไม่ทันแล้วนะผมก็จบไปที่เราสำหรับเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปสามารถกด subscribe ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe